ซึ่งผมก็มีร้านใหม่มาแนะนำนะครับก็เป็นสปอนเซอร์ใหม่ของผมเองครับก็คือร้าน Smart Shop นะครับซึ่งร้านเนี่ยเป็นร้านที่เพิ่งเปิดใหม่แต่ว่าบอกเลยว่าไม่เกรียนแน่นอนนะครับถ้าเขาเกรียนผมให้เกย์เลยนะครับโอเคนะครับนะก็ให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนมาข้างล่างนะครับแล้วก็กดคำว่าดูทั้งหมดนะครับก็จะมีเกมให้คุณเลือกนะครับเช่นเบสบอลนะครับไอซิมูเลเตอร์หรือเป็นแบบ The Kipidi นะครับก็ผมก็จะมาลองให้ดูว่าเขาไม่โกงนะครับก็การผมก็ทำการเติมไปแล้วครับ49นะครับก็กดไปที่คำว่าเติมเงินนะครับสามารถเติมได้3แบบนะครับเป็นอังเปาสแกน wallet หรือธนาคารก็ได้เหมือนกันนะครับโอเคแล้วกดไปที่ร้านค้าเหมือนเดิมนะครับซึ่งผมเนี่ยจะมาลองให้นะครับก็คือเป็นการซื้อ ID นั่นเองนะครับแต่ว่าผมถนัดซื้อตรงนี้มากกว่านะนี่ครับราคาจะอยู่ที่49 บาทพอดีเลยนะครับผมเนี่ยทำการกดไปที่สั่งซื้อสินค้านะครับก็หลังจากที่เราเนี่ยอ่านรายละเอียดเสร็จแล้วแบบว่าถูกใจก็สามารถกดซื้อเลยนะครับผมไอ้น้อง โอเคนะครับแล้วก็ดูกันว่าเนี่ยรหัสนี้เนี่ยจะมีตัวอะไรมากนะครับมาดูซิเอาล่ะหลังจากเราเข้าแล้วเนี่ยก็ทำการกดที่ unit นะครับดูที่ว่าเราได้ตัวอะไรมาบ้างแล้วก็ได้มาประมาณนี้นะครับถ้าคุณตรงนี้เนี่ยคุณก็ได้แบบว่าเป็นตัว mythic ไปเลยนะครับแบบว่าโคตรเจ๋งอ่ะครับก็ส่วนใครอยากได้ราคาถูกๆ ID ที่พร้อมเล่นนะครับก็แนะนำไลน์เลยนะครับ Smart Shop นะครับไม่เกณฑ์แน่นอนนะลิงก์เว็บกับลิงก์เพจเนี่ยผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผมโยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กันในเกม Black Clover เด็กเช่นเคยนะครับผมแล้วก็คลิปนี้ก็น่าเป็นคลิปสุดท้ายแล้วเพราะว่าผมก็ไม่รู้จะทำอะไรกันแบบนี้แล้วนะเริ่มเบื่อแล้วแล้วก็แทบไม่มีอะไรให้ทำแล้วนะบอกก็ตีง่ายเกินนะฮะโอเคก็มาวันนี้เนี่ยผมก็สอนวิธีการนะผมวิธีการแบบว่ากระโดดแบบย้ำได้เรื่อยแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมคือปกติเนี่ยเราสามารถแบบว่าจำได้แค่แบบไปแค่นี้นะครับแต่ว่าแล้วก็นะครับผม dash นะ dash ปกติเนี่ยแต่ว่าทุกคนน่าจะ dash ได้ไม่เร็วเท่าผมนะอันนี้แบบอันนี้คืออัปเกรดแล้วแบบเนี่ยเห็นไหม จะแบบ dash เร็วขึ้นแบบนี้หรือเปล่ามันต่างเดิมยังไงไม่รู้นะแต่ว่าผมอัปเกรดมาแล้วนะอ่ะก็วิธีการอัปเกรด jump นะครับแล้วก็ dash อย่างนี้นะครับผมอ่ะให้ทุกคนทำตามผมนะซึ่งบอกเลยว่าทำไม่ยากนะครับผมง่ายๆนะครับแต่ว่าคุณต้องมีตังค์หน่อยหนึ่งนะครับผมโอเคก็นะครับผมเริ่มมาจากจุดแรกเลยละกันนะครับผม เริ่มมาจาก jump ก่อนละกันนะคือการกระโดดนะครับกระโดดก็ จำเป็นนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาไม่มีแอตตากับแบบว่ายังไม่ทำไอ อะไรนะไม้กวาดใช่ไหมก็สามารถจำได้นะแบบนี้นะครับสามารถแบบเอาไปขึ้นเขานู่นนี่นั่นได้แบบอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าเราผมก็ ไม่รู้ทำมาทำไมนะครับเพราะว่าผมก็มีแอตตาอยู่แต่ว่าทำมาเพื่อมาสอนทุกคนวันนี้เนี่ยนะครับ <laughs> แล้วก็เลยต้องทำมานะโอเคก็วิธีการไปทำจำนะครับผมก็ให้ทุกคนนะครับผม มาทางซ้ายนะครับผม ตรงนี้นะครับ ไปที่โบสถ์นะครับ แบบว่าแบบอยู่ใกล้ๆโบสถ์แบบโบสถ์ตรงเนี้ยโบสถ์หรือบ้านไม่รู้ช่างเถอะนะแล้วก็หันขวามานะครับ ไปตรงที่ฟาร์มตรงนี้นะครับจะมีจุดฟาร์มจุดนึงคือตรงนี้นะครับผม ไปตรงที่ฟาร์มตรงนี้นะแล้วมันจะมีบ้านอยู่หลังหนึ่งนะครับ มันจะมีบ้านอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับเห็นไหมนี่แล้วก็มาตรงนี้นะครับ มันจะมีบ้านอยู่นะครับข้างหลังบ้านก็จะมีตัวนี้อยู่นะครับเป็นตัว NPC นะครับผมนี่ตัวนี้จะเป็นอาจารย์นะครับผมในการสอนนะครับเอ๊ะมาตัวเดี๋ยวนะมาตัวกูแค่นี้อะเอ๊ะทำไมตัวอ้ายเล็กจังเลย <laughs> ทำไมตัวอ้ายเล็กจังเลยพูดไปแล้วแบบตัวอ้ายผมตัวอ้ายค่อนข้างเล็กเลยอะทำไมวะเนี่ย What the hell ตัวผมค่อนข้างเล็กเลยอะ ไเอาทำไปแล้ว เว้อทำไปแล้วนะครับผมแต่ว่ามันใช้ตังค์นะผมมันใช้ตังค่าทำนะครับ10,000นะครับผม10,000นะครับมันก็จะให้ quest เรามา1 quest ก็คือการแบบว่ากระโดดแบบนี้นะครับ กระโดดอย่างนี้นะครับ100ครั้งนะครับผมก็เสร็จ quest แล้วนะครับแล้วก็จะสามารถกระโดดได้แบบนี้นะครับ โอเคประมาณนี้ผม ต่อไปนะผมเป็นการ dash นะครับ ตัวที่เอาไว้ทำ dash นะผมให้ทุกคนตามมาเลยนะครับผมไปตรง ที่สุ่มนะครับผมที่สุ่มกิมัวนะครับทุกคนก็คงจะไปกันไปอยู่แล้วนะครับนะครับโอเคคงไม่บอกทางอะเนาะเข้าไปที่สุ่มกิมัวนะครับผม ไปที่สุ่มกิมัวเลยนะครับ โอเคทุกคนก็จะเห็นนะครับผมมันจะมีน้ำตกอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ให้ทุกคนขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ เห็นไหมเนี่ยเริ่มเห็นแล้วเนี่ยเป็น NPC นะครับผม ขึ้นไปเลยนะครับ โอเคนะครับผมเราก็ทำการคุยไปเลยนะครับว่าทำไปแล้วผมจะเป็นการ dash นะครับก็ทำเหมือน jump เมื่อกี้นะครับก็คือการที่ เต็มตังมานะครับผม10,000นะครับผมมันก็ให้ quest เรามาครับอันนี้น่าจะต้องแบบว่าให้เรา dash ทั้งหมด100ครั้งนะครับ dash อย่างนี้100ครั้งนะครับผมก็สามารถปลดล็อกแล้วนะครับ ง่ายๆปะ ง่ายมากนะครับ <laughs> มันง่ายแค่นี้นะครับโอเคนะครับผมนะเดี๋ยวคลิปมาสั้นไปนะครับผมนะก็ผมก็จะมาแบบว่าพาดูว่าแบบบอสแต่ตัวเนี่ย drop อะไรบ้างนะนี่ซึ่งของก็ประมาณนี้นะของบอสนะครับอ่ะเราเริ่มที่บอสตัวแรกเลยละกันก็เป็นบอสเริ่มต้นนะครับผมก็ไปที่จุดฟาร์มที่แรกนะครับตรงไหนวะนึงนะเฮ้ยทำไมมันกระตุกจังวะเดี๋ยวนะ อะไรวะเนี่ยเกม <gasps> 300ไม่เปลี่ยนด้วยอยู่นี่แหละนะครับกูไม่เก็บเปลี่ยนนะผมก็ไปที่จุดฟาร์มจุดแรกฝั่งไหนวะเดี๋ยวนะ ฝั่งนี้ปะน่าใช่นะมันมืดแต่มองไม่เห็น โอเคนะครับมาตรงนี้นะครับผม ไปตรงนี้นะครับนี่ครับบอสเกิดโอ้ ที่บล็อก <laughs> นี่ครับบอสเกิดพอดีนะครับผมตรงนี้นะครับก็ทำการตีไปนะผมก็บอสตัวนี้เนี่ยก็จะมีโอกาส drop เจ้านี่นะครับจะเป็นกระบองนะครับกระบองอันนี้นะนี่เห็นไหมกระบองโอกาส 30% หรือเปล่าไม่เขียนอย่างเงี้ยน่าใช่มั้งเอ๊ะหรือใช่หรือมันคืออะไรไม่รู้อะ อะไรคือ 30% อะผมไม่เข้าใจ ช่างมันเถอะนะครับอ่ะนี่ครับผมจะเป็นกระบองนะครับ แบบนี้นะครับผม นี่เลยนะฮะ ก็ขออภัยด้วยเอาเซอร์มาปิงๆนะครับเกมกลางนะครับ <laughs> โอเค แต่ว่า skill ผมยังไม่ปลดล็อกนะครับ แต่ว่าตีก็ง่ายๆนะครับ กูว่าเปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่า โอเคนะครับผมต่อไปก็เป็นบอสตัวที่2นะครับบอสตัวที่2นะผมจะขอดูเช็ค ping แป๊บนึงละกันนะครับแต่มันกระตุกจังวะเนี่ยเฮ้ย โอ้โห300เกมไม่ช่างมันเถอะนะครับผมอ่ะก็บอสตัวที่2นะครับผมก็ไปที่โอ้ยเกมนะฮะ โอเคมาทางขวานะครับผม ทางขวาก็จะมีโบสถ์อยู่นะครับนี่ครับตรงนี้นะครับก็ตรงไปเลยนะครับผม ก็บอสตัวที่2ตัวนี้นะครับ ก็มันก็จะ drop เป็นอันนี้มานะครับ เป็น สร้อยคออันนี้นะครับผมบวก HP 100 นะครับผม ไม่แน่ใจว่าเกิดอยู่หรือเปล่านะครับ ซึ่งบอสตัวนี้ ก็ตีง่ายทุกตัวนะครับ เกมนี้ บอสคือไม่ได้เก่งนะครับ มันตีง่ายนะเพราะว่าเราสามารถแบบว่าทำ bug มันได้นะครับผม <laughs> โอเค เฮ้ยใครเดี๋ยวเป็นคนตีอยู่เหรอ เมื่อกี้แสงอะไรอะ สวัสดีครับ เฮ้ยมีคนตีจริงด้วย มีคนตีอยู่จริงๆซะด้วยนะฮะ เอาเฮ้ยบอสตายแล้วเหรอ รอบสังหาร <laughs> ไอ้เหี้ยตายสองเลย เอาล่ะทุกคนมาเรามากันต่อนะครับผมบอสตัวต่อไปนะครับ บอสตัวต่อไปตัวนี้เนี่ยมันก็จะ drop เป็น จะเป็นนี่ครับผมเป็นที่ คล้ายๆสร้อยคอแต่นี่มันเป็นอะไรผ้าคลุมปะเนี่ยที่มาแบบนี้แบบนี้ใช้ดูนะครับ แบบนี้นะครับเอ้ยไม่หันมาวะ What the hell นี่ครับเดี๋ยวไม่โหมืดมืดตื้อเลยครับนึงหาแสงแบบ โอ้ย ชีวิตอ่ะแบบนี้นะครับเป็นผ้าคลุมแบบนะครับแบบนี้นะครับ <laughs> โอเคก็วิธีการหานะครับผมไปที่ บนภูเขานะครับจริงๆเนี่ยทุกคนก็ไม่ต้องไปหาของเลยก็ได้ผมว่าของพวกนี้มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรกูเยอะเลยนะครับแทบไม่ช่วยเลยมากกว่านะครับผม <laughs> เราสามารถใช้ skill แบบว่าตีระยะไกลได้นะครับพวกนี้มันบอสมันไม่ได้เก่งนะครับ โอเคมาตรงนี้นะครับผม ขึ้นไปบนเขานะครับ ก็จะมีบอสตัวนี้เกิดนะครับผมซึ่งบอสแต่ตัวก็จะมีเวลาเกิดด้วยนะครับไม่ได้เกิดตลอดนะ อันนี้โอเคเกิดอยู่นะครับก็ทำการตีไปเลยนะครับผม เซิร์ฟอย่าง ping ยอ กระโดดเลยแม่งพาไม่ออกเซิร์ฟโคตร ping <laughs> โอเคบอสตัวต่อไปนะครับผมน่าจะเป็นบอสตัว สุดท้ายแล้วนะครับผมอันนี้ผมไม่จะว่ามีอีกหรือเปล่าแต่ว่าผมหาเจอแค่นี้นะครับผมนี่นะ ซึ่งบอสตัวนี้เนี่ยก็จะมีโอกาส drop ดาบอันนี้นะครับผมก็บอสตัวนี้ก็อยู่บนเขาอีกแล้วนะครับผมอ่ะตามมาเลยนะครับผม ก็สังเกตนะครับง่ายๆนะเราเกิดตรงฝั่งนั้นใช่ไหมหันซ้ายมานะครับผม ขึ้นมาบนเขาบนนี้นะครับตรงนี้เลยนะครับใกล้ๆเลย มันก็จะมีแบบว่าบอสเกิดอยู่ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็แบบว่า NPC จำนวนหนึ่งนะแต่ไม่ใช่ว่าบอสเกิดอยู่หรือเปล่านี่ไงบอสเกิดอยู่นะครับโอเคตีเลยละกันนะ ชืบ ตีเลยสวัสดีน้อง อะไรอะไฟอะไรอะไฟไม่โดนหรอกน้องเซิร์ฟ ping น้องฮ่าเซิร์ฟ ping ตีเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับโอเค ก็คลิปนี้ก็อัพเพียงแค่นี้ละกันนะไว้ชอบฝากแล้วก็ตามให้กันด้วยนะครับ บายครับทุกคน จุกรูไอ้น้องรัก